إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตา จากอัลลอฮ์พึงประสบแก่ท่านผู้ชมรายการทุกท่านนะครับ รวมถึงท่านผู้ฟังด้วยนะครับ อันนี้ก็ เรา คง ได้รับสาระจาก คำว่าอามานะห์ นะครับ ที่เราแปลกันมาว่าอามานะห์คือความรับผิดชอบ คือหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติหรือความรับผิดชอบนะครับ มันมีหลายอย่างที่เรา จะต้องปฏิบัติในหน้าที่นั้น มีอามานะห์ต่อการปฏิบัติศาสนกิจอามานะห์ต่อคัมภีร์อัลกุรอานอามานะห์ต่ออัลลอฮ์ต่อท่านนบี อามานะห์ในฐานะ ผู้แทนของพระองค์ในโลก นี่ถือเป็นอามานะห์เหมือนกันนะครับ อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มานะท่านครับ อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มา ให้มนุษย์มาเป็นตัวแทนของอัลลอฮ์ในในโลกดุนยานี้ นะ ด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงมีหน้าที่ ในการที่จะ จรรโลง นะ นะ ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองความสงบสุข ในในโลกนี้ ในฐานะที่เขาเป็นผู้แทน เป็นตัวแทน นะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อันอามอายะที่หนึ่งร้อยหกสิบห้ามีความว่า ฮุวัลลซีญะอะละละกุมคอลาอิฟัลอัรดิวะรอฟะอะบะดะกุมฟาวกะบะดิดดะรอญาต นะครับก็แปลว่าพระองค์อัลลอฮ์คือผู้ทรงทำให้พวกเจ้า เป็นตัวแทนเป็นผู้แทนณแผ่นดิน นะ อัลลอฮ์ให้มนุษย์เนี่ยมาเป็นมาเป็นผู้แทน นะ ในแผ่นดินนี้ นะครับ แล้ววะรอฟะอะบะดะกุมฟาวกะบะดิดดะรอยาตและพระองค์ก็ทรง ยกเกียรติ พระองค์ทรงให้เกียรติ บางส่วน เหนืออีกบางส่วน ให้เกียรติบางคนเหนืออีกบางคน นั่นอัลลอฮ์บอกว่าอย่างนั้นให้เกียรติกลุ่มกลุ่มคน หนึ่งเหนือกว่าอีกกลุ่มคนหนึ่ง นะครับ ลิยับลูวะกุมฟีมาอาตากุมนะทางนี้ก็เพื่อทดสอบพวกเจ้าในสิ่งที่พระองค์ได้ประทานให้แก่พวกเจ้า จาก อายะอัลกุรอานอายะนี้ เราจะเข้าใจได้ชัดเจนว่า สถานะของมนุษย์ ก็คือเป็นตัวแทน อ่าเป็นตัวแทนของ อ่าเป็นตัวแทนที่อัลลอฮ์ สร้างมาให้มาอยู่ในโลกนี้ ตัวแทนคนแรกที่มาอยู่ในโลกนี้ก็คือบรรพบุรุษของเรา ก็คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม และก็ ฮาวา ซึ่งเป็น มนุษย์คนแรก ที่รับอามานะห์ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเป็นตัวแทนของพระองค์ในในโลกนี้ แต่ว่า อัลลอฮ์ก็จะให้เกียรติ อัลลอฮ์ก็จะยกเกียรติเนี่ย ไม่เท่ากัน หมายความว่าอัลลอฮ์จะให้ไม่เท่ากัน นะ เหมือนอย่างที่เราเห็นแหละครับ บางคนจะมีเกียรติมากบางคนจะไม่มีเกียรติบางคนจะมีทรัพย์สินบางคนไม่มีทรัพย์สินบางคนจนบางคนรวยบางคน เกิดมาเป็นเอ่อเป็นคนที่ ร่างกายสมบูรณ์บางคนมีร่างกายพิการอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยอัลลอฮ์บอกอย่างนั้นว่าอัลลอฮ์จะให้บางส่วน เหนืออีกบางส่วนหนึ่ง ในเรื่องของดารอยาต นะไม่เท่ากัน ไอการไม่เท่ากันเนี่ย เพื่ออะไร ก็เพื่อว่าพระองค์อัลลอฮ์นั้นจะได้ทดสอบพวกท่าน นะ พระองค์อัลลอฮ์ทดสอบนะครับ จะทดสอบพวกท่านในสิ่งที่ พระองค์อัลลอฮ์ได้ประทานไปให้พวกท่าน ที่อัลลอฮ์ให้พวกท่านอัลลอฮ์ทดสอบ เออ บางคนไปเข้าใจว่าอ๋อ นี่นะ อัลลอฮ์ ให้เราน่ะนะ อัลลอฮ์รักเราสินะนะอัลลอฮ์รักเราอัลลอฮ์จึงให้เรารวย เอออัลลอฮ์รักเราอัลลอฮ์จึงให้ ให้เกียรติกับเรามาก เออ มากกว่าคนอื่น อัลลอฮ์รักเราถึงให้เราเรานี่มีฐานะดี อะไรอย่างนั้น นั่นคือความเข้าใจเองทั้งนั้นแหละครับ นะ แต่ ที่แท้จริงเนี่ย ที่อัลลอฮ์ให้มานะอัลลอฮ์จะทดสอบ มา ทดสอบอะไรแหละครับทดสอบว่าที่อัลลอฮ์ให้มานะเขาได้ปฏิบัติอย่างไร นะเขาได้ทำอะไร เออ เอ้าให้เขามารวย เขาทำในฐานะที่เขาเป็นคนร่ำรวยไหม เนี่ย ให้เขามาจน อ่าอัลลอฮ์ก็จะทดสอบว่าดูซิว่าให้มันจนนี่เขาจะซอบัตได้ไหมจะอดทนได้ไหม ทั้งหมดนี่ถูกทดสอบหมดเลยครับ นะเป็นการทดสอบจากอัลลอฮ์ ไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์รักมาก และก็อัลลอฮ์ให้มาก อัลลอฮ์รัก จริงๆแล้วเนี่ยอัลลอฮ์รักใครมากอัลลอฮ์จะทดสอบกลุ่มชนนั้นมากกว่า เออนั่นถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับ <coughs> ด้วยเหตุนี้ อัลลอฮ์จึงกล่าวว่าให้ เราเนี่ย นะวะอาตาฮุม วะอาตาฮุมมิมมาอาตากุมุลลอฮ์ แน่ แปลว่า ให้ ให้พวกท่านเนี่ยให้พวกเขา ให้พวกเขาจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้แก่พวกท่าน พวกเขาคือใครครับ พวกเขาก็คือ คนที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอาน อันได้แก่คนที่เป็นฟูกอรอ คนจนคนขัดสน นะ คนจนคนขัดสนคนที่ฟีซาบีลิลละห์ นะ คนที่อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์คนที่ทำงานศาสนา อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์นี่ นะครับ นี่อัลลอฮ์บอกกับคนทั่วไปว่า ให้ให้กับคนเหล่านั้น โดยสิ่งสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้กับพวกเขา ที่อัลลอฮ์ประทานมาให้เนี่ยให้แบ่งไปให้กับคนเหล่านั้นด้วย นะครับ ก็ตกลงว่าที่ อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยอัลลอฮ์จะทดสอบว่า เขาจัดการไปตามนี้ไหมเขามีอามานะห์ ต่อตรงนี้ไหมที่จะจัดการ ถ้าเขาอามานะห์เขาดีโอ้อามานะห์ดีคืออะไรเออคือเขาก็ทำไปตามหน้าที่เขา สัดส่วนตรงไหน ที่เขาได้รับมา และตรงไหนที่เขาจะต้องจ่ายไป นะเขาก็ ปฏิบัติไป แล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูน อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนให้แก่เขา ถ้ามิฉะนั้นแล้ว อัลลอฮ์ก็จะทดสอบเขาด้วยการให้เขาสูญเสีย หมดไปในที่สุด หมดไปในที่สุดแล้วเสร็จแล้วอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่เหลือ นะครับนั่น เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเขาไม่ได้จัดการไปตามสัดส่วนที่อัลลอฮ์ได้มอบให้เขาจัดการนั่นเอง นี่คือการที่อัลลอฮ์ให้มนุษย์เนี่ยมาเป็นตัวแทน สร้างความสงบสุขสร้างความดีงามให้อยู่ในโลกนี้และก็ปฏิบัติหน้าที่ที่อัลลอฮ์ได้กำหนดมานะครับอืม ต่อมาอามานะห์ของผู้มีตำแหน่ง โอ้ อามานะห์ของผู้มีตำแหน่งนี่ เออก็ก็อีกข้อนึงนะครับ เราก็ต้องยอมรับว่า ในสังคมเนี่ยนะ จะต้องมี ต้องมีคนที่เป็นหน้าที่บริหารเป็นมีผู้นำ นะ ผู้นำเหล่านี้เนี่ย มีตำแหน่งหน้าที่ นะ มีตำแหน่งหน้าที่นี่ เอ่อ คือ เขาพอได้รับมาแล้วเนี่ยนะครับ เขาปฏิบัติไปตามนั้นหรือเปล่าในหน้าที่ของเขาในการเป็นผู้นำของเขา ในการเป็น ในการเป็นอะไรนะ เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้แก่เขาเนี่ย นะให้เขามีตำแหน่งสูง ให้เขามียศสูงให้เขามีหน้าที่ นะ บางคนเป็น เอ่อเป็นขอโทษนะครับถ้าถ้าพูดกันในภาษาเราเนี่ยนะ อัลลอฮ์ให้เขา เป็น เป็นถึงขั้นจุฬาราชมนตรี ตามกฎหมายนะครับ อัลลอฮ์ให้ตำแหน่งเขาเป็นกรรมการจังหวัดกรรมการกลางกรรมการจังหวัด เป็นอิหมัมคอเตบบิลัน นะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นอาจารย์สอนศาสนาคนเชื่อถือคนรับรองในตำแหน่งของเขาหน้าที่ของเขาอย่างแพร่หลาย นี่นะครับ ด้วยเหตุนี้ เขาจัดการได้แค่ไหนเพียงไร ก็จะถูกสอบตรงนั้นในวันกิยามะห์ด้วยนะครับอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานหะดีษนะครับอันนี้น่าฟังมากว่าอบูฮุรอยเราะห์ได้กล่าวว่า ขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้นั่ง สนทนา กับคนกลุ่มหนึ่ง นะนบีได้นั่งคนกลุ่มหนึ่งแล้วสนทนากัน ก็มีอาหรับชนบทคนหนึ่ง ได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และนะครับและก็ตั้งคำถามกับนบีว่า มะตายามุสซาอะห์ เมื่อไรจะเกิดวันกิยามะห์ หรือวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อ๋อพอเขาตั้งคำถามอย่างนั้นนบีก็ยังยังสนทนาต่อกับคนกลุ่มนั้นยังไม่ได้ให้ความสนใจกับคำพูดของเขา นะครับ เออ จนกระทั่งว่าบางคนที่นั่งอยู่ด้วยนี่บอกว่าเอ๊ะนบีไม่ได้ยินคำถามใช่ไหม หรือว่าบางคนก็บอกว่านบีได้ยินแต่ว่านบียังไม่ตอบนบียังไม่ตอบเพราะว่ายังอยู่สนทนาอยู่กับคนอีกกลุ่มหนึ่งนะนะครับอย่างนี้ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ท่านนบีท่านนบีก็ ถามว่า นบีถามว่าเอ๊ะใครกันเมื่อตะกี้เนี่ย ที่ถามถึงเรื่องวันกิยามะห์ นะ คนคนนั้นก็บอกว่าผมเองครับท่านนบีครับ ผมเองครับผมอยู่ตรงนี้ครับ ท่านนบีก็กล่าวว่า เมื่ออามานะห์มันสูญหาย ก็จงรอวันกิยามะห์เถิด นะ เมื่ออามานะห์เนี่ยมันสูญหาย หมายความว่าเมื่อไอ้หน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยมันสูญหายท่านจงรอคอยวันกิยามะห์เถิด ชายผู้นั้นจึงกล่าวว่า ท่านนบีครับแล้วมันจะสูญหายเมื่อไหร่เล่ามันจะสูญหายไปได้อย่างไรเล่านบีก็ตอบว่า อิดาวุซิดัลอัมรุอิลากอยริอะฮลิฮีฟันตะซิริสซาอะห์ นบีก็บอกว่าเมื่อภารกิจเนี่ยมันถูกมอบไปให้กับผู้ที่ไม่มีผู้ที่ไม่เหมาะสมกับงาน เมื่อภารกิจการงานเนี่ยมันถูกมอบไป ถูกมอบไปให้กับคนที่ไม่เหมาะสม ก็จงรอคอยวันกิยามะห์เถิด นี่บันทึกในซอฮีฮ์บุคอรี นี่แหละครับ จึงจึงเป็นบทเรียนได้ว่า ไอ้ที่เขา มีหน้าที่หน้าที่ของเขาอยากจะเป็นผู้นำนะอยากจะเป็นผู้นำอยากจะมีตำแหน่งนั้นมีตำแหน่งนี้เนี่ย เขาทำได้ไหม เออ ทำได้ไหม ถ้าเอาไปแล้วเขาทำได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ แต่ถ้าเรามาดูแล้วเนี่ย คนบางส่วนเนี่ยเขาก็จะคิดว่า แหมไอ้ตำแหน่งหน้าที่เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่หอมหวาน มันเป็นสิ่งที่จะต้องแสวงหา มีไว้เนี่ยสามารถมีอำนาจวาสนาเป็นคนที่มีวาสนาเป็นคนที่ แสดงถึงชื่อเสียงเกียรติยศ อำนาจบารมี นะ สิ่งเหล่านี้จะต้องแสวงหาไว้ แต่หารู้ไหมว่าถ้าทำไม่ได้แล้วเนี่ยนะ ทำไม่ได้นะครับ ก็ถือว่า เออ โดนลงโทษถูกลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในฐานะที่รับตำแหน่งไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามตำแหน่งได้ อ่าที่ นะครับ วันหนึ่งอบูซัรรินได้ได้กล่าวแก่ท่านนบีอบูซัรรินนั้นอบูซัรนั้นเป็นเป็นเป็นซอฮาบะห์ ที่ใกล้ชิดนบีท่านหนึ่งนะครับ อบูซัรรินบอกกับนบีว่าท่านนบีครับ ทำไมท่านทำไมท่านถึงไม่แต่งตั้งฉันเนี่ยให้มีตำแหน่งหน้าที่บ้าง เออก็หมายความว่าอบูซัรรินอาจจะมองว่า คนอื่นเขามีตำแหน่งมีหน้าที่ทำไมเราไม่มีหน้าที่ เออนะครับเสร็จแล้วนบีก็บอกว่านบีก็ตอบกับอบูซัรรินว่าท่านอบูซัรรินนบีเอามือของท่านเนี่ยมาตบที่บ่า ตบที่บ่าของอบูซัรรินนะด้วยความรักด้วยความเอ็นดูอบูซัรรินและก็บอกกับอบูซัรรินว่าอบูซัรริน ท่านน่ะเป็นคนอ่อนแอ นะท่านน่ะเป็นผู้ที่อ่อนแอเป็นคนอ่อนแออาจจะมีจิตใจอ่อนแอนะครับแท้จริงแล้ว หน้าที่และตำแหน่งเนี้ยนะครับมันเป็นอามานะ นะครับมันเป็นอามานะอืม และในวันกิยามะเนี่ยมันจะเป็นความอัปยศ เป็นความอัปยศและเป็นความที่เศร้าสลด นะ หมายความว่าถ้าผู้นั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติไปตามสิทธิของมัน นะครับ ไม่สามารถที่จะเอามันไปปฏิบัติให้ลุล่วง นะ ถ้าเขาไม่สามารถที่จะนำไปปฏิบัติมันให้ลุล่วงได้แล้วเขาเขาก็เอาตำแหน่งตรงนี้ไปนะเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เนี่ย ความอัปยศในวันกิยามะเนี่ยจะเกิดขึ้นกับเขา นั่นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบาย คุยกันกับอบูซัรรินแล้วก็อธิบายแก่อบูซัรรินให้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 ทราบ นะครับ จากตรงนี้เองเนี่ยนะครับเราก็รู้ว่าโอ้ย ความรับผิดชอบในหน้าที่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญเหลือเกิน จะถูกสอบในวันกิยามะห์ นะ ถ้าเขาผ่าน เขาทำหน้าที่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็อัลฮัมดุลิลละห์ ถ้าเขามีตำแหน่งหน้าที่แล้วเขาไม่ได้ปฏิบัติเลยไม่ได้ทำอะไรให้เป็นไปตามนั้นเลยเนี่ยเขาจะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า กุลลุกุมรออิน วามัสอูลุนอันรออียะติฮี วัลอิมามุรออินวะฮุวะมัสอูลุนอันรออียะติฮี ท่านทั้งหลายเป็นผู้ดูแล และต้องรับผิดชอบ ต่อสิ่งที่ ภายใต้การดูแลของเขา นะ แม้แต่ทั้งอิหมัมเอง อิหมัมซึ่งเป็นผู้นำ ก็เป็นผู้ที่จะต้องดูแล ดูแลรับผิดชอบผู้ที่อยู่ใต้การดูแลของเขา ถ้าเราเรียกภาษาเราก็คือว่าอิหม่ามก็ต้องดูแลสบุรุษในมัสยิดในท้องถิ่นนั้นๆนี่นบีได้กล่าวอย่างนั้น ก็ก็แสดงให้เห็นว่าคนที่มีตำแหน่งมีหน้าที่นั้น เป็นผู้ที่จะต้องดูแลผู้ที่อยู่ใต้การปกครองของเขาใต้การดูแลของเขา ถ้ามิฉะนั้นแล้วนี่ ก็ได้บอกไปแล้วแหละว่าเขาก็จะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่เขาไม่ได้ดูแลสังคม ไม่ได้ดูแลกลุ่มชนของเขา ที่เขาได้รับตำแหน่งได้รับหน้าที่ได้มีหน้าที่ให้เป็นผู้นำนั่นเอง ตรงนี้จึงเป็นบทเรียนสำหรับเราว่าทุกอย่างที่เราได้มาไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเป็นหน้าที่ อะไรก็แล้วแต่เราจะต้องจัดการไปตามนั้นเป็นอามานะห์ที่เราจะต้องรับผิดชอบ ครับสำหรับวันนี้ เอาเท่านี้ก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์นะครับวะบิลลาฮิเตาฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.